Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, 10 toes, new guac, new bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting in my rest. And I be feeling hella rich, no Brian, 100 stack, about to make another hit, got bitch in my life.
อะไรนะ เจ้าคิดว่าที่ข้าต้องการฟื้นฟูตระกูลมู่เป็นเรื่องเพ้อเจ้องั้นหรือ การที่เจ้าจะบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เจ้าจะต้องไม่สนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆความรู้สึกของคนคนหนึ่งจะไปเทียบกับความรุ่งโรจน์ของตระกูลมู่ได้อย่างไร ตั้งแต่บรรพบุรุษของเรามู่หยุนหลงจากไปตระกูลมู่ก็อ่อนแอลงเรื่อยๆถึงแม้จะยังรักษาตำแหน่งเจ้าเมืองไว้ได้ แต่หวังสงก็จ้องจะชิงมันไปตลอดเวลา เด็กอย่างเจ้าจะไปรู้อะไรว่าข้าต้องทนแบกรับภาระและแรงกดดันมากมายขนาดไหนสำหรับการฟื้นฟูตระกูล การที่เจ้ามีสายเลือดทาสจะเป็นการฉุดลากตระกูลมู่ลงไปตกต่ำและข้าจะไม่ยอมให้มันเกิดเรื่องแบบนั้นเด็ดขาด การที่ข้าทิ้งเจ้าไปหามีใครไม่ที่มาตำหนิในการกระทำของข้า เจ้าพร่ำเสร็จหรือยัง การต่อสู้ในครั้งนี้ข้าคือผู้ชนะดังนั้นจงบอกมาว่านางอยู่ที่ไหน ที่เจ้าบอกข้าว่าเจ้าส่งนางไปยังพื้นที่รกร้างนั่นเป็นคำพูดยั่วยุให้ข้าโกรธเท่านั้นใช่หรือไม่ ทำไมข้าถึงจะต้องพูดเรื่องของนางด้วย ข้าคิดว่าข้าก็พูดไปชัดเจนแล้วนะว่าข้าส่งนางไปยังดินแดนรกร้างแล้วนะ อาณาจักรใหญ่ทั้งหกได้ตัดสินใจและตกลงกันว่าจะต้องส่งคนไปยังดินแดนรกร้างจำนวนมากในทุกปี ทวีปชิวลั่ว แม่ของเจ้าอาสาที่จะไปที่นั่นแทนเจ้า ถ้าหากว่านางรู้ว่าเจ้าสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ถึงเพียงนี้นางคงจะดีใจที่นางตัดสินใจถูก เจ้าลูกที่แสนโง่เขลาเมื่อเจ้าโตขึ้นเจ้าจะรู้เองว่าสิ่งที่ข้าทำนั้นถูก มาสิคุกเข่าลงและรับสมบัติชิ้นนี้เป็นของขวัญแล้วจากนั้นเราจะช่วยกันฟื้นคืนความรุ่งโรจน์ของตระกูล เจ้าคิดว่าทุกคนที่ไม่มีประโยชน์สำหรับเจ้าสมควรแล้วที่จะถูกทิ้งอย่างนั้นหรือแม้ว่าเขาจะเป็นคนสนิทหรือครอบครัวของเจ้า คนไร้ประโยชน์สำหรับข้าก็คือคนที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้สำหรับการกอบกู้ชื่อเสียงของตระกูล ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าข้าคิดผิดที่คิดว่าเจ้ามีสายเลือดของทาสแต่ว่าเจ้าสามารถกลับมาหาข้าได้ และสำหรับเย่อิงแม่ของเจ้าเจ้าจงลืมนางไปซะข้าจะหาแม่เลี้ยงใหม่ให้เจ้าในภายหลังเอง หุบปากเดี๋ยวนี้มู่หยวนฉาน ในสายตาของเจ้าความรุ่งโรจน์และชื่อเสียงของตระกูลสำคัญกว่าสิ่งใดใช่หรือไม่ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ข้าจะทำลายทิ้งให้หมดเอง อะไรกันทวนราชาสีเงิน สมบัติที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นของตระกูลมู่ เจ้าลูกชั่วเจ้าคิดจะทำลายประวัติศาสตร์ของตระกูลงั้นหรือ ข้าหาได้สนใจเรื่องเช่นนั้นไม่ ตระกูลที่เลือดเย็นโหดร้ายปฏิบัติต่อคนในตระกูลราวกับสิ่งของข้าจะไม่ทนอีกแล้ว สถานที่แห่งนี้ก็เป็นเพียงส่วนเล็กๆบนแผนที่ของทวีปชิวลั่วเท่านั้น เป็นอย่างไรก็ตามมู่หยวนสารความหยิ่งยโสและความเห็นแก่ตัวของเจ้ามันช่วยเจ้าได้หรือไม่ มู่เทียนหลานเจ้ากล้าดียังไงถึงได้ ไม่มีสิ่งใดที่ข้าไม่กล้าหากบรรพบุรุษได้มาเห็นตระกูลมู่ในตอนนี้ พวกเขาจะต้องเห็นด้วยกับข้าแน่
รีบหนีแล้วเขาจะทำลายสถานที่แห่งนี้จนไม่เหลือแม้แต่ซากแน่
นายท่านพวกเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ เจ้าลูกชั่วหยุดเดี๋ยวนี้นะ นายท่านได้โปรดหยุดเถอะ ถึงแม้ว่าท่านจะทำลายที่นี่จนหมดสิ้นแม่ของท่านก็คงจะไม่กลับมา ท่านคิดว่าแม่ของท่านจะดีใจที่ได้เห็นท่านทำเช่นนี้หรือนายน้อย เจ้ายังกล้าเอ่ยถึงท่านแม่ของข้าอีกหรือ คฤหาสน์ตระกูลมู่ ไม่จริงคฤหาสน์ตระกูลมู่เป็นมรดกของตระกูลมู่ หยุด ถอนหายใจ นับจากนี้ไปข้าไม่เกี่ยวข้องใดๆกับตระกูลมู่อีก แล้วก็ สิ่งนี้น่าจะเพียงพอสำหรับค่าชดเชยของสิ่งที่ข้าทำลายไปและสิ่งที่เหลือ ถือว่าข้าซื้อชื่อตระกูลมู่มาจากเจ้า และนี่บุญคุณระหว่างเราถือว่าสิ้นสุดกัน